แกล้งร้องไห้ดิเย่
อ้าวพี่ไบร์ทไม่ขี่นู่นเหรอ พี่ไบร์ทมาเข้าตรงนี้ มาเข้าถ้วยกาแฟเข้าทางโน้นลูก เข้าทางโน้นเข้าตรงโน้น
โอเค
อ่ะให้แม่โบอุ้มขึ้น
เปียกไหมลูก
เย้ เย้อ่ะยกมือขึ้นเลย เย้
อ่ะแยกกัน
เย้
โอเคจับใส่อะ
ไปไปไหนครับ
ใบใบใบตรงนู้น
อ่ะมาดูไข่นี่สินี่ไข่อะไรเนี่ย
ไปตรงนู้นไป
นี่นี่มาดูไข่อะไรนี่นี่
ไปตรงนู้นเลย
ไหนดูซิดู เอาไปดูซิ
เขาจะไปขี่เป็ด
ไม่ทีเลย
ขี่ขี่ตรงไหนอ่ะ
นู่นไงมีบ่อนู้นอีกอีกลำหนึ่ง
อ๋อ พี่ไบร์ทมาพาไปขี่ เดี๋ยวพ่อพาไปขี่
มาไหมมา
มา ไปท่าญี่ปุ่นก็ได้ไหมสลานะ อุ้ยมีช้างด้วยไปเร็ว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 
ไดโนเสาร์ด้วย
เอาเร็วเร็วเร็ว
ที่ดินยังโบเบะโบเบะอยู่
อ่ะไปเร็วอ่ะเดินไปลูกนู่นเรือเป็ดแดงอ่ะว่างอยู่ปะ เรืออ่ะเดินตามแม่ไป
ข้าวงามจะไปไว้ถ่ายก็ทุ่งนาหน่อยสวย
แบบนี้ เลยนั่งเลย นั่งมาหาหน่อยหน่อย
อ่ะโอเค นู่นมีช้างด้วยมีไดโนเสาร์ด้วยโอ้โห
สบายเลยแบ่งอย่างนี้เอส
ช้างด้วยมีใจเขาเพื่อนหมูขายหน้า
โอ้ยหมวกใครอะ มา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 ถ่ายรูปมา
ไม่ใช่ลูกแม่
มามา
มา
อ่ะถ่ายรูปกับปูก่อน
ก่อนมาถ่ายรูปก่อนเร็วๆมาถ่ายรูปใส่หมวกก่อนเร็วๆแล้วก็ไป
หมวกใครนะมาเอาสักใบมา
อ่ะ
ขี่เป็ด
อ่ะถ่ายถ่ายรูปเดี๋ยวพ่อพาไปขี่เป็ดไปไปถ่ายรูปก่อน
มามาถ่ายรูปก่อนแล้วก็ไปพาขี่เป็ด
ก็อย่าไป
โอเค ไป
มาถ่ายรูปก่อนเร็วๆแป๊บนึงจะได้ไปเลยไปเร็ว
มาถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับปู่ปะ
ไปไปเดี๋ยวพ่อถ่ายด้วย
ๆมาถ่ายรูปก่อนเร็วๆจะได้ไปไปเร็วๆ
ปะไปถ่ายกับย่าปะ
เอาแบบ
มามามาพ่อพาไป
แบบนี้ไปถอยหลังอ่ะ แบบนี้ไปถอยหลังอ่ะ
กลัวไม่ได้ขี่
อ่าเดี๋ยว
โน่นโน่นหันหน้าหาแม่โบ
อ่ะหันหน้าฮะ
ไอ้หมวกใครวะ เออ
พี่เขาจะไปไหน
ขี่ไปไหนขี่อยู่นั่นแหละ
ไป ไป
ขี่
ไป
ขี่ขี่แบบนี้
นู่นรถน้อง
ไปไปเราไปขี่เรือก่อน
เราไปดีได้เลยอ่อนยืนไหน
อ่ะโอเคไป แม่โบขี่ได้เปล่า
ให้หมดดีได้เปล่า
<coughs> อันนี้พี่ไบร์ทอยู่ไหนเนาะพี่ไบร์ทอยู่สวนคลองสิบเอ็ดนะครับ พี่ไบร์ทอยู่คลองสิบเอ็ดนะ สวนเทเลทับบี้เสียค่าเข้าสี่สิบบาทนะครับ มีเรือให้ปั่นเล่นด้วยนะครับ <coughs>
น่านี่นี่ นี่นี่เป็ดตามจีบหาไหมโอเค เล่นเล่นจีบหาไหม
เนี่ย
เล่นเล่นเล่นจีบหาไหม
แล้วจะเอาเป็ดได้ไงอ่ะ
เล่นเล่นหน่อยอะ
นี่ไงมันไม่มีที่รองลูก